นี่แหละไอ้เจ้าปัญหาของเรา นี่เจ้าปัญหาของเราเราจะ ไปยังไง เราจะไปยังไงดูต้องดูทางข้างทางข้างทางข้าง ทางข้างที่ไหนอะดูดูแล้วก็เดินเดินไปดูต้องวัดแบบเซนต่อเซน เข้าสู่ความลึก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกะดีๆก่อนกะดีๆแล้วเราจะกดแบบพุ่งเหลาไปเลยทุกคนแบบว่าฟึบ ฟึบไป โอ้โหง่ายง่ายเกินง่ายเกินตันเดียวอะมาอีกแล้ว ไอ้จิม จิม นายอยู่ทุกที่เลยแล้วเนี่ย นายมาก่อนฉันอีกแล้วเนี่ย นั่นคืออะไรฉันวิธีเดียวที่จะรู้ก็คือพิสูจน์แล้วให้ฉันพิสูจน์เนี่ยนะแล้วนายทำไมไม่พิสูจน์เองล่ะ อันนี้คือประตูไปสู่นรกหรือเปล่าเชื่อ ฉันมาอยู่นรกได้ยังไงเนี่ยอยู่ในนรกนี่เขาน่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับไฟนะทุกคนนะไม่ว่าจะการปิ้งไก่หรือว่า